ตัวอย่างคำถามที่สามารถช่วยชักนำให้เด็กๆเกิดทักษะในการสื่อสารที่ดีนะครับ <coughs> การสื่อสารที่ดีต้องตั้งต้นจากการเป็นผู้ฟังที่ดีก่อน เมื่อมีการสื่อสารออกไปต้องชัดเจน ต้องมีความกระชับนะครับ มีความเห็นอกเห็นใจ มีความเข้าอกเข้าใจ และสามารถป้องกันความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ การสื่อสารที่ดีต้องเติมเต็มสติปัญญา อารมณ์ในแง่บวก และเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับด้วยนะครับ ตัวอย่างคำถามคืออะไรคือวิธีการที่ดีที่สุดในการสื่อสารกับผู้ที่มีความคิดความเห็นที่แตกต่างไปจากพวกเรานะครับ เราจะรับฟังและเข้าใจความคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะจากผู้อื่น ที่คิดต่างจากเราได้อย่างไรนะครับ เราจะปรับปรุงวิธีการสื่อสารของเราให้เหมาะสมกับผู้ฟัง หรือสถานการณ์ที่แตกต่างกันได้อย่างไรนะครับ อะไรคือสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงในการสื่อสาร เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิด เราจะใช้เทคนิคการสื่อสารอย่างไร ในการจัดการกับความขัดแย้งนะครับ เราจะตรวจสอบและยืนยันความเข้าใจของผู้รับสาร เกี่ยวกับข้อมูลที่เราได้สื่อสารไปแล้ว อย่างไรนะครับ เราจะใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารอย่างไร ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด และหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดได้มากที่สุดนะครับ สุดท้ายคือการกลับมามองตัวเองว่าเราจะปรับปรุงพัฒนาทักษะ ความรู้ความสามารถในการสื่อสารของเราให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ การ communication หรือการสื่อสารเป็นทักษะใหญ่ เป็นทักษะสำคัญในการช่วยให้เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เติบโตมั่นคงและเป็นใหญ่เป็นโตได้นะครับ การสร้างลูกให้เป็นคนเก่งคนดีที่สงบเย็นและเป็นประโยชน์ เป็นบุญใหญ่ของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ครับ และเป็นบุญใหญ่ของแผ่นดิน ที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้นไปด้วย สาธุครับ